อาบน้ำเพิ่งเสร็จค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะ อาบน้ำเพิ่งเสร็จแต่ว่าใส่เสื้อตัวเดิม อุ้ยหลีกรถก่อน กำลังจะเดินไปหาอะไรกินก่อน ข้างหลังนี่เป็น อ่า เสื้อแขนยาวนะ เสื้อแขนยาว ตอนนี้คือยังไม่หนาวมาก ถ้าจะใส่ตอนนี้คือร้อน เดินไปริมโขงประมาณ สามร้อยเมตร นี่ก็จะเป็นโรงเรียนนะทุกคน โรงเรียนมัธยม เป็นโรงเรียนมัธยม เสียดายที่พรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะ อดเห็นเด็กน้อยนักเรียนเลย ผมยังไม่แห้งนะเนี่ย ที่แรกอ่ะแก้วตาใส่รองเท้าผ้าใบแล้วก็ชุดกีฬา เตรียมว่าจะไปวิ่งริมโขงค่ะทุกคน ผลปรากฏว่า ใส่เสื้อผ้าออกมาหน้าห้อง หนาว <laughs> อากาศเริ่มหนาว ก็เลยแบบเปลี่ยนใส่ใส่ชุดเดิมนะ ใส่กางเกงขายาวเหมือนเดิม หิวข้าวแล้วอ่ะ ไม่รู้ว่าไปถึง Centre point เนี่ยมันจะค่ำไหม กลัวกลัวค่ำแล้วแบบไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูอ่ะ แต่ว่าอยู่ที่เนี่ยไม่หนาวเท่านครพนมนะทุกคน ก็คือลมลมจากแม่น้ำโขงอ่ะ มันจะเข้าตีตีฝั่งนครพนมแบบเย็นมากลมมาก แต่อยู่นี่ก็คือแบบยังโอเคอยู่ เมื่อเช้าตอนที่แก้วตาข้ามด่านมา สิบสอง องศา อุ้ยยุง สิบสอง องศาเลยนะ หนาวจนไม่อาบน้ำอ่ะ แก้วตาเดินมาได้ประมาณสามนาทีนะ ถึง Centre point แล้ว อยู่ด้านหลัง Centre point ข้ามถนนก่อน ท้องฟ้ากำลังดีเลย Centre point นะจ๊ะ มีเครื่องเล่นด้วย คิดไม่ออกว่าจะกินอะไร เดี๋ยวเดินดูก่อน หนาว ไม่มีโรตีด้วย มีโรตีไอศครีมแล้วก็น้ำปั่นนะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน เลือกไม่ถูกเลย มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำด้วยอะ มีอาหารตามสั่ง อ๋อ ก็จะมีโต๊ะให้เรานั่งกินข้าวนะทุกคน นะ วันนี้วันเสาร์นะแก้วตามาถ่ายคลิป ช่วงปลายเดือนธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ อากาศหนาวมาก ข้าวผัด ขายเฝอ อันนี้เป็นยำจีนนะ แก้วตาไม่เคยกินอ่ะ อันนี้เรียกอะไรเนี่ย ปลาหมึก ตัวละแสนกีบ ประมาณร้อยห้าสิบบาท โอ้ โห ติดเพลงอ่ะทุกคน <laughs> เขาเปิดเพลงนะ ติดลิขสิทธิ์แน่นอน โอเค แต่ก็จะพยายามถ่ายคลิปให้ดูนะ อ่า นี่เคยมากิน เคยมากินครั้งหนึ่ง กุ๊กตุ๋ย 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 เป็นคนไทยที่ว่ามาเปิดร้านอาหารอยู่นี่ ไข่ทรงเครื่อง เป็นกับแกล้มชั้นดีเลยนะทุกคน อยู่ใกล้กับ ร้านอาหารนะ เนี่ย คือตอนนี้ยังเงียบๆอยู่ อ๋อ เขาทุบน้ำพุออกแล้ว ก่อนหน้านั้นอาจจะเป็น อ่า สระว่ายน้ำค่ะ เอ้ย เป็นน้ำพุขนาดใหญ่เลย อ๋อ เขารื้อออกแล้ว นี่ไง เราจะเห็นร่องรอยวงกลมอ่ะ มันจะเป็นแบบน้ำพุนะ ก่อนหน้านั้นอ่ะ อ๋อ เขาทำให้มันเล็กลงแล้วอ่ะ <coughs> โอ๊ยเป็นหวัด <coughs> โอ๊ย ตรงข้ามก็เป็นอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะ ถ้าแก้วตามาเช้าทุกคนร้านนี้ก็คือไม่มีที่นั่งนะ เต็มอ่ะ ร้านนี้เพิ่งมาเปิดใหม่ บิงชู แต่ก่อนอ่ะจะเป็นหมีสีน้ำตาล ตอนนี้กลายเป็นหมีสีฟ้าไปแล้ว เนี่ย กลายเป็น signature จุดเช็คอิน เนี่ย นี่ไง น้องหมี เป็นสีฟ้าแล้ว ตรงไปก็จะเป็นท่าเรือนะคะทุกคน ที่แก้วตาเดินมา เดี๋ยวพาดูบรรยากาศริมโขงก่อนนะ คือแก้วตาอยากบอกว่าแก้วตาชอบอย่างหนึ่งของเมืองท่าแขกก็คือเวลาพระอาทิตย์ตกคือสวยมาก ก็จะมีต้นตาลนะ สวยสวย นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่ะ ฝรั่ง แก้วตาจะข้ามถนน โอเค นี่นะริมโขง เนี่ย บรรยากาศนะทุกคน โอ้ สวยมากนะ ข้างหน้าก็จะเป็นบันไดพญานาคคู่อะตรงที่แก้วตาไป ผูกแขนนะ มัดแขนกับแม่แม่ ตรงนู้นเลยนะ เนี่ย ก็จะเป็นร้านร้านคาเฟ่ตรงนี้ ตรงไปเรื่อยๆก็จะเป็นโรงแรมเป็นวัดค่ะ Centre point นะ ตรงนี้ก็เป็นโรงแรมเหมือนกัน ไม่รู้จะกินอะไรแล้วอ่ะ คิดไม่ออก คิดได้อย่างเดียวคือกินเบียร์ <laughs> กินเบียร์ให้หายหนาว ถ้าจะไปนั่งกินคนเดียวที่ร้านเหล้าตอนนี้เดี๋ยวเขาจะมองไง แต่ปกติก็มานั่งแบบคนเดียวตลอดนะ มานั่งแต่หัววันเลยนะ เนี่ย ถ้าประมาณสัก สักหนึ่งทุ่มเนี่ย เต็มเลยค่ะ เต็มร้านเลย ส่วนมากก็คนไทยค่ะข้ามมาเที่ยว แมลงถั่วทอดตำยำ แต่แก้วตาอยากกินข้าว เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีก๋วยเตี๋ยวไหมเห็นเขาบอกว่ามีก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะ อ่านป้ายก่อนหน้านั้น ไม่รู้ว่าก๋วยเตี๋ยวบ้านเขาจะคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวบ้านเราไหม ต้องถามดูดีๆ เพราะว่าแก้วตาไม่กินเนื้อทุกคน บางทีอะน้ำซุปเขาอาจจะเป็นเนื้อวัวอย่างเงี้ย ต้องถามเขาก่อนว่าเป็นเนื้อหมูอะไรไหม จุดนี้ก็ขายเสื้อผ้าแล้วก็โทรศัพท์ <coughs> อ๋อ อืม นั่งตรงไหนดี
ส้มตำไหมครับ
ส้มตำไหมครับ <laughs> ผู้บ่าวซำน้อย ส้มตำไหมครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวต้มยำอ่าเห็นป้าย
กินอย่างบ่
อ่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำนี้น้ำซุปเป็นเนื้องัวหรือว่าเนื้อหมู
อันต้มยำบ่มีมีเป็นน้ำใส
อ๋อต้มหมี่ไวๆนึกว่าต้มยำ
แม่นต้มมีไว้ๆเป็นเนื้องัวเนื้อหมู หมูกรอบหมูแดงแล้วก็ไก่เป็ด
อ๋อแต่น้ำซุปนี่
น้ำซุปหมู
อ๋อน้ำซุปหมูนะเพราะว่ากินเนื้ออ๋อ
อ๋อบ่น้ำซุปหมู
เอาเอาอย่างเดียวว่า เอาหมี่หมูแดงก็ได้
มีหมูแดงนะ
จ้ะหมี่หมูแดง
เดี๋ยวนั่งนี้หรือนั่งโต๊ะหิน
โต๊ะหินก็ได้โอเคขอบใจเด้อ
ได้ได้ เอาเป็นน้ำดื่มหรือเป๊ปซี่น้ำ
บอกเอาดีกว่ายังหนาวยังกินบ่ถ่ายกินเบียร์
ได้ได้จ้ะ ได้
<laughs> ถ่ายกินเบียร์
เอา
โอเคนั่งนี้ก่อนก็แล้วกันนะ โอเค กลิ่นผัดกะเพราโคตรแรงเลยอยากอยากกินผัดกะเพราด้วยนะ แต่ว่าอยากซดอะไรร้อนๆ ผมยังไม่แห้งนะ เราไม่มีเงินสดอะทุกคนแก้วตาต้องโอนจ่ายนะ ตอนนี้เมืองท่าแขกกี่องศาเนี่ย ทำไมมันหนาวจังเลยเมื่อเช้าเมื่อเช้าสิบสององศานะ ตอนนี้ยี่สิบห้าองศา หนาวมาก อุ้ยมาแล้วเร็วจังเลย โอ้ขอบใจ โอ้ ขอเครื่องปรุงหน่อยนะ อุ้ยมาเร็วจัง กระเป๋าไว้ก่อน โอ้โห ดูกันทุกคนผักเขาเสิร์ฟมานะ มีผักสลัดแล้วก็ ผักอะไรไม่รู้ คล้ายๆสะระแหน่นะแต่เป็นผักพื้นบ้าน ของเรา คล้ายๆอ่ะแต่ไม่เคยกิน ไม่เคยกิน ชามใหญ่มากใหญ่กว่าหน้าแก้วตาอันนี้ถ้วยเท่าไหร่สาว สี่สิบสี่สิบพันกีบอ๋อ ถ้วยสี่สิบพันกีบนะดูขนาดถ้วยนะ เป็นหมูนะจ๊ะเป็น เกี๊ยวหมูแดงแล้วก็มีลูกชิ้นแล้วก็หมูสับ สี่สิบพันกีบคิดเป็นเงินบาทเท่าไหร่นะ อุ้ยหนาวแล้วอ่ะ หารหกสามศูนย์หกสิบสามบาทนะ เนี่ย คิดเป็นเงินบาทคือหกสิบสามบาท ผมก็ยังไม่แห้งจะจะมัดผมก็ไม่ได้นะผมไม่แห้งอ่ะ หกสิบสามบาทถ้วยใหญ่มาก ใหญ่ไม่พอได้เยอะด้วย หมดไหมเนี่ย เดี๋ยวชิมก่อนชิมก่อน เฮ้ย อร่อย อืม อร่อยอ่ะ มีเครื่องปรุงด้วยนะ อ๋อ นี่เป็นพริกแล้วก็มะนาว พริกสดนะทุกคน อืม เนี่ย คือถ้าใครไม่อยากใส่น้ำส้มแบบนี้ เขาก็มีมะนาวให้เราแบบนี้นะ อุ้ย พริกคว่ำ สดคว่ำ โอเค มีพริกน้ำปลา ไม่รู้ว่าจะปรุงไหม คือไม่ปรุงก็ได้อะ อร่อยแล้วอะ มันปิวอะทุกคน รัดถุงก่อน เดี๋ยวกินแบบยั่วๆ ยั่วๆ ร้อนๆนะ อืม เฮ้ย ไม่ต้องปรุงเลยอะ แซ่บแล้วอะ สดร้อนๆ หกสิบสามบาทนะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยอะ แก้วตาเอาเรทหกร้อยสามสิบกีบเป็น เป็นตัวหารนะ เพราะว่าแก้วตาแลกเงินได้มาประมาณเรทเท่านี้ เยอะจริงๆ ได้เยอะมาก เดี๋ยวลองดูเส้นก่อนว่าจะนุ่มไหม อร่อย เฮ้ย ใช้ได้เลยทุกคน ชื่อร้านอะไรวะ เอ่อ ใกล้ๆ ใกล้ๆร้านโรตีนะ อยู่ Centre point อร่อยมาก ส่วนมากแก้วตามากินน่ะ แก้วตาจะเดินไปกินอ่ะแถวๆตรงเนี้ย ไม่ค่อยกินแถวนี้เท่าไหร่ ไม่รู้ว่ามันจะอร่อยขนาดนี้ แบบ ช้อนมันใหญ่อะทุกคน ต้องอ้าปากกว้างๆนะเวลากินอะ ลูกชิ้น อืม ลูกชิ้นลวกปาก <laughs> ลืมเป่า อร่อย อร่อย ได้เยอะนะ ได้เยอะด้วย อร่อยแบบไม่ต้องปรุงนะ ปกติแก้วตากินพวกก๋วยเตี๋ยวพวกอาหารที่มันเป็นเส้นอ่ะไม่เคยปรุงนะ ถ้าปรุงแล้วรสชาตินี่เปลี่ยนเลย ปรุงไม่เป็นอ่ะ จ่ายตังก่อนทุกคน เท่าไหร่สาว
อ่า มีน้ำดื่มอย่างบ่บ่มีเนาะสี่สิบพัน
บ่มี สี่สิบพันกีบ แก้วตาไม่มีเงินสดเลยนะ สี่สิบพันกีบ ยืนยัน โอเค สำเร็จ
กะเพราหมูกรอบไข่ดาว
สาว
เด้ยขอบใจ
โอเค ไป กินไม่หมดนะ ให้เยอะมาก เก็บท้องไว้กินเบียร์ <laughs> เก็บท้องไว้กินเบียร์ต่อ ปวดฟันด้วยแหละ คนเริ่มมาเยอะแล้วนะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ດຽວນີ້ມັນກໍເອົາແນ່ບໍ່ໄດ້ດອກ
ไปนั่งก่อน เผื่อจะได้ร้อนบ้าง <laughs> โอ้ย ตรงไหนดี เริ่มหนาวอ่ะ ตรงนี้ก็แล้วกัน โห นั่งหน้าเลยนะ เอาโต๊ะที่ สิบห้า มีเบียร์ไว้บอ ไว้เนาะ เอาเอาเบียร์ไว้ก่อนแก้วหนึ่ง ยกเอา สั่งเบียร์ไป หนึ่งขวดนะ เอาครั้งละขวดพอ ขวดเล็กนะ ไม่ใช่ขวดใหญ่ เริ่มหนาวแล้ว ชื่อชื่อร้านว่าหมดจอกนะทุกคนดูป้ายนะ หมดจอก เนี่ยโอ้ยมันไกล มันไกลนิดนึงนะ ขอบใจ สั่ง เบียร์ไว้มา หนาว ชื่อร้านว่าร้านหมดจอก ได้เวลาเดินกลับค่ะทุกคน <laughs> จะร้านปิดนะกะว่าจะมารีวิวแค่แบบชิวๆนะ โอ้โห ปาไปห้าทุ่มเลยตอนนี้ห้าทุ่มสิบนาที เดินกลับก่อนไม่ไกลนะ เลี้ยวซ้ายไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว แต่ต้องระวังรถนิดนึง อุ้ยมีไฟหน้ารถ เดินกลับแป๊บเดียวนะ หาที่พักแบบไม่ไกลจากร้านเหล้า โอเค อุ้ยหนาวเยอะเนี่ย สิบห้าองศาตอนเนี้ย อุ้ย เลี้ยวขวาต้องระวัง โอเค เลี้ยวขวานะจ๊ะ ต้องระวัง เดินกลับห้องนะคะ เมาไม่ขับ เดินกลับอย่างเดียว ตอนนี้แก้วตาเดินมาถึงที่พักนะทุกคน ปกติไม่กินกาแฟนะ เอาหน่อยก็ดีนะ ของฟรี ใส่น้ำเยอะๆ เจือจาง เจือจางน้ำเยอะๆนะจ๊ะ น่าจะมีแบบมาม่าคัพอ่ะอยากกินมาม่ามากเลย หิวอ่ะ ถ้าจะสั่ง ฟู้ดแพนด้า ตอนนี้ก็คือปิดหมดแล้ว อดกินเลย ตอนไปร้านอาหารร้านเหล้าเมื่อกี้ก็ไม่ได้สั่งอะไรกินนะ นอกจากเบียร์ โอ้ รถเยอะเลยอะ รถตู้ โอ้โห น่าจะเป็นรถตู้นำเที่ยวแล้วก็รถที่แบบเขามาประชุมด้วยแหละ เยอะเลยนะ หลายคันด้วย โอ้โห ต้องเดินระวังนะทุกคน เดี๋ยวมันจะหก ปกติไม่กินกาแฟนะ ใครกินกาแฟตอนห้าทุ่มเนี่ย ห้าทุ่มครึ่งด้วย กินกาแฟห้าทุ่มครึ่ง เลิศมาก ถึงห้องอย่างปลอดภัยนะ เมาไม่ขับนะคะ เดินกลับอย่างเดียว เปิดไฟทิ้งไว้ด้วย แต่ไม่เปิดแอร์นะ หนาวมาก ดูห้องแก้วตานี่ รกมากเลยตอนเนี้ย ดูไฟห้องแก้วตานะ เหลืองมาก ไฟนี่อย่างเหลืองเลย ตอนนี้คือแก้วตาเดินมาถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ชงกาแฟดื่มนะคะ นี่นะกาแฟ โอเค กินกาแฟตอนห้าทุ่มครึ่งนะ แก้วตาก็จะแปรงฟันแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้านอนนะทุกคน นี่ก็เป็นการรีวิวการมาเที่ยวของแก้วตาแบบเบาๆนะ ก็คือให้เห็นว่า อ่า ที่นี่มีร้าน ร้านกินดื่มอะไรยังไงที่ไหนบ้าง ที่จริงมันมีหลายร้านนะทุกคน มีอะไรนะ อ่า ฮ่มสา มีกกเดือ มีฮ่มม่วง กกม่วง มีอะไร ต่อมีอะไรคือเยอะมากนะหลายที่ หมายถึงสถานที่อโคจรนะ แก้วตาก็คงจะไปรีวิวให้ดูไม่หมด ที่จริงมันไม่ใช่สถานที่อโคจรหรอก มันก็เป็นแบบสถานที่กินดื่มธรรมดานี่แหละ ก็จะมีพวกอะไรนะ ปิ้งแบ่ ปิ้งแบ่ก็คือปิ้ง ปิ้งแพะนะ อยู่ที่นี่ก็คือเขานิยมกินเนื้อแพะกันเยอะมากนะ ก็แบบไปแบบร้องคาราโอเกะ ไปนู่นไปนี่คือไปเปลี่ยนบรรยากาศได้ แต่ว่าแก้วตาเดินไป Centre point เมื่อกี้ก็คือเป็นสถานที่ที่แบบ หมายถึงว่าคนไทยที่เขาเข้ามาเที่ยวอ่ะ เขาจะนิยมไปตรงนี้ เพราะว่าติดริมโขง บรรยากาศริมโขง แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองท่าแขก แต่ว่าถ้าไปสถานที่ท่องเที่ยวอย่างอื่น หมายถึงผับ ร้านอาหาร คาราโอเกะ ก็คือมันต้องอยู่แบบโซน โซนนอกเมืองนิดนึง อะไรประมาณนี้ มันค่อนข้างที่จะไกล แล้วคนไม่นิยมไปเท่าไหร่ อีกอย่างคือมันอยู่ใกล้ที่พักแก้วตาเนาะ ก็คือสามารถเดิน เดินกลับมาได้แบบแป๊บเดียว ก็คือเมาไม่ขับเดินกลับอย่างเดียวอะไรประมาณนี้ แก้วตาก็เลยมารีวิวให้ดูว่าถ้ามาเที่ยวท่าแขกก็คือแนะนำให้ไปตรงนี้นะ ก็คือ คือมันไม่ไกลอะไรประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวแก้วตาขออนุญาตไปล้างหน้าแปรงฟันเปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้าก็คงจะไม่อาบน้ำแล้วนะ เพราะว่าเราอาบน้ำมาแล้ว พรุ่งนี้ค่อยว่ากันว่าแก้วตาจะอาบน้ำไหม ถ้าหนาวมากๆพรุ่งนี้เช้าคงไม่อาบนะ ล้างหน้าแปรงฟันเที่ยวต่อนะ โอเค ไปละ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ดูสภาพนะ เมาแล้ว <laughs> ตานี่ลอยเลย ดูนะเหลืองมากเลยตอนนี้ เหลืองจริงๆเลยไฟ